สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาดูติดวิธีการติดตั้งปั๊มน้ำแบบไม่ต้องตัดท่อนะครับ เราแค่ถอดหน้าแปลนครับ ไม่ต้องถอด ไม่ต้องตัดต่อท่อให้ยุ่งยากครับท่านผู้ชม ดูใกล้ๆกันเลยครับ เปิดแฟลชด้วยครับท่านผู้ชม ยกข้างนอกได้นะปั๊มอ่ะเอาตั้งข้างนอกก็ได้ถ้ามันเกะกะ
มา
ถอดก่อนหาเดี๋ยวเดี๋ยวถอดถอดเส้นออกก่อนมันจะถอดยากเส้นออกอยู่กับปั๊มเนี่ยพันลง
อ๋อแล้วก็ใส่อันนั้นเลยเหรอ
อืม ถอดหน้าแปลนออกแล้วก็ไปเอาหน้าแปลนไปใส่นั้นก็จบแล้ว โดยที่เราไม่ต้องไปตัดต่อท่อนะครับท่านผู้ชมงานง่ายๆ สไตล์ช่างมหาครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ ปั๊มตัวนี้ตอนเราเปลี่ยนเราก็เทสมาเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมใช้ได้ แรงดี ไม่มีตก
ไม่มีตก แน่นจังวะ
ถ้าแน่นถ้าแน่นเราก็ไม่ต้อง ถ้าออกยากเราก็ต้องตัดต่อท่อดีกว่าไหม
ตายละ
เออแบบนั้นนะดีแล้ว ไม่มีอะไรนะ
แน่นไปแล้วอันนี้ไปครับ
ถอดหน้าเป็นตัวล่างและตัวบนนะครับท่านผู้ชมเพื่อเราจะไปหมุนใส่ท่อที่เรารอไว้อยู่ มันมีเกลียวอยู่ให้เราหมุนเข้าได้
น้ำมันเครื่องไม่ต้องทำอะไรมั้งทำแต่น้ำมัน เปลี่ยนเรื่อยโอ้ยรถตัดหญ้าเรานะตั้ง ห้าหกหนถึงจะเปลี่ยนที มันเปลืองไง มันเปลือง
มันแน่นเลยมั้ย
รถตัดหญ้าเนี่ย
หาอะไรใส่
นี่ครับท่านผู้ชม พอเราถอดออกเสร็จแล้วก็จะมาใส่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ก่อนจะใส่แล้วก็พันเทปก็ใช้เทปพันเกลียวพันเข้าไปก่อนนะครับ มีเสียงนกกระเหว่าร้องด้วย บรรยากาศดีไหมล่ะ ชนว่า อีกขึ้นอีกหน่อยนึง เอออีกอีกอีกขึ้นอีก เออ
ซ้อมซ้อมซ้อม มันไม่ยิงหรอก มันอ่อน
พายุเข้าไปกูเข้าไม่ได้มันเกะกะมึง
มันอ่อน
ใส่ตัวล่างก่อนนะ ลอง เพลินๆเลยครับพี่น้องของผม
ใช่พอมัน ใช่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมมันชิดเกินวะ เกี่ยวกับที่ถังมันใหญ่กว่า
น่าจะใช่ น่าจะใช่แล้วป๋าหา
ไม่ใช่ละ
ยกมาทำตรงนี้ดิ สตาร์ทตั้งแต่แค่นอกมา ให้ร่วงมือนะ
อัดวิดีโอให้เลย
มาขันใส่นี่เลยนะ ไปเข้าไป
เหมือนเดิม
เตรียมการไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
สรุปเหมือนเดิมอ่ะทากาวก่อนอ่ะ กาว
ยังไม่ได้ต้องเทียบดูก่อนขันใส่ฟ้า ฟ้าอยู่ไหนอ่ะฟ้าอยู่หน้าแผ่นมือถือไปไหน
ไปนี่ ไม่เห็นหรอ อ้าว
ตอนนี้เราก็เริ่มประกอบหน้าแป้นเข้าไปแล้วนะครับท่านผู้ชม โดยที่ไม่ต้องตัดต่อท่อให้ยุ่งยากนะครับ ถังปั๊มน้ำธรรมดากับถังปั๊มน้ำสแตนเลสก็ไซส์ใกล้เคียงกันครับนิดถ้าจะใหญ่กว่ากันก็จะเป็นถังสแตนเลสจะใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ ลองทำดูผมรู้คุณทำได้
สโลแกนใหม่
ตอนนี้ก็ดำเนินงานโดยช่างมหาครับ
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วครับท่าน ฝรั่งดองของเราครับท่าน ฝรั่งดองของทีมงานช่างเล็กครับ ถ้าจะเสียงดังหน่อยก็ขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่าตอนนี้เขากำลังตัดหญ้ากันครับหน้าสนามหญ้าของบ้านลูกค้าครับ ตัดหญ้ากันอย่างเมามันเลยครับท่านผู้ชม พอคราวนี้บ้างดิ
อ่ะ
แน่นหมดยัง
แน่นหมดละ
พอแน่นเสร็จเราก็จะใส่หน้าแฟนตัวล่างครับ ประกบไปเรียบร้อยแล้วใส่แค่นั้นเข้าไป ขันน็อตให้แน่นแค่นั้นก็พอแล้วครับแล้วเราก็จะได้ลองน้ำกันว่า มันจะอยู่หรือไม่
ดี
ง่ายๆครับเป็นการติดตั้งปั๊มน้ำ ที่เราไปเปลี่ยนถังสแตนเลสแล้วก็ติดเข้าชุดเดิมมันครับง่ายมากครับ ท่านผู้ชมเข้ามาดูแล้วก็สามารถทำตามได้เลยนะครับไม่ยุ่งยากสักหน่อยเลยครับ
เอาแน่นมากเลยนะ
วะ
ตัดเต็มเลยอ่ะ พอแล้ว
พอเสร็จแล้วเราก็จะลองน้ำเลยครับท่านผู้ชมเราจะรู้ไม่รู้ เราจะดูกันว่าใช้ได้ไหม เอาแล้วเอาแล้วอย่าไปแน่นมากเดี๋ยวมันเป็นปิ้นเสียบปลั๊กเลย เดี๋ยวเพิ่งเปิด รอสักครู่ รอสักครู่นะครับท่านผู้ชมน้ำกำลังมา อันนี้ถามว่าทำไมช่างเล็กถึงไม่รอน้ำ เพราะว่าช่างเล็กทำรอไว้หมดทุกอย่างแล้วครับสามารถมาเสียบปลั๊กแล้วมีน้ำได้เลยครับโดยที่เราไม่ต้องรอน้ำ ตัดเรียบร้อยครับตัดแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ปั๊มได้ตัดเรียบร้อยแล้วครับ เราเปิดวาล์วดิ ทางนู้นทางนู้นเออ
ต้องไปเปิดน้ำใช่ปะ
เราเปิดนะครับ
เดี๋ยวพี่ทำงานแล้ว
โอเคใช้ได้